รอยแตกลาย รักษาแบบใหม่ เนียนถูกใจ ผิวไม่ดำ
คือแต่ก่อนเนี่ยเราใช้เลเซอร์พอยิงเลเซอร์ปั๊บมันดำไงเพราะเลเซอร์เป็นความร้อนแต่พอเป็นเข็มพวกนี้มันไม่มีความร้อนเพราะฉะนั้นมันมันสามารถที่จะกลิ้งได้ไอ้ตัวเรื่องกลิ้งแต่จริงๆไม่ได้อยู่ที่เข็มไมโคร เข็มไมโครเป็นตัวที่เจาะรูแต่ตัวที่ที่ทำให้มันหายก็คือตัวตัวเซรั่มที่ผมที่ผมจะสูตรของผมที่ผมคิดขึ้นมานะมันก็มันก็ฉีกออกไปอย่างเงี้ยแหละพอฉีกออกไปอย่างเงี้ยมันก็เกิดการฉีกขาดของของผิวหนังใช่ไหมครับพอมันกลับเข้ามาปั๊บมันก็เลยเห็นเป็นรอยย่นๆพวกนี้ขึ้นมา ก็จะก็จะเกลี่ยให้หมดเลยแหละนะเนี่ยพวกเนี้ยเกิดจากการมันฉีกตัวออกไปแหละแล้วพอเราลดน้ำหนักกลับมามันก็เลยเห็นรอยชัดนะข้างหลังก็มีเอาข้างหลังโอ้ข้างหลังเห็นชัดเนี่ยตรงนี้ยิ่งเห็นชัดเห็นปะ ตรงนี้ก็คือรอยแตกลายที่เราเห็นอยู่ก็คือเป็นรอยแตกลายที่เป็นลักษณะที่เป็นรอยขาวๆเนี่ยนะครับเข็มไมโครเนี่ยก็คือเข็มที่ขนาดเล็ก ก็จะยาวน่าประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลซึ่งตรงเนี้ย มันสามารถที่จะทะลุเข้าไปบริเวณรอยแตกลายได้ซึ่งรอยแตกลายเนี่ยมันจะแค่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม มาจากไหน ศูนย์จุดสาม ก็มาจาก ชั้นหนังแท้กับหนังกำพร้าเรามันจะความหนาแค่ประมาณ ศูนย์จุดสาม เองเพราะฉะนั้นเราใช้เข็มประมาณ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันก็สามารถจะทะลุเข้าไปถึงด้านล่างของบริเวณที่เป็นแผลรอยแตกลายนะครับ หลักการก็เราก็จะถูอย่างเงี้ยครับไม่มีอะไรมากก็คือตอนนี้ยังไม่เจ็บใช่ไหม จุด end point ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่น้องรู้สึกเจ็บบอกเลยนะ รู้สึกเจ็บแสดงว่าเข็มเนี่ยมันทะลุไอ้รอยแตกลายเข้าไปเจ็บแล้วใช่ไหมเราก็ใช้เซรั่มเนี่ยฮะที่เป็นสูตรเฉพาะในการสมานแผลกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่นะส่วนประกอบของตัวนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มของพวกที่เป็นเอ่อ allantoin กลุ่มของพวกที่เป็นวิตามิน เอ นะและกลุ่มอีกแล้วก็มีสารอีกหลายๆตัวสำหรับช่วย ทำให้การสมานแผลและผิวมันกลับมาฟื้นคืนปกติทาเข้าไปบางๆแล้วก็ทาปล่อยให้มันซึมเข้าไปบริเวณผิวตรงนั้นนะครับพวกนี้ก็ทำซ้ำสักประมาณสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งข้อดีก็คือเข็มพวกนี้มันจะไม่มีเลือดออกเห็นไหมมันจะแค่แดงๆนะเสร็จแล้วเนี่ยแต่ยานมันจะซึมลงไปในที่รอยแตกลายนะครับ